สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Honda City นะคะ เข้าใหม่สวยๆ มารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะลูกค้า เป็นตัว 1.0 SV Turbo นะคะ ปี 2020 สีดำนะคะ สวยๆเลย เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคา 510,000 บาทถ้วนนะคะ ลูกค้า จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0642539366 ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้ยังคงเป็นป้ายต่างจังหวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์ของเราทำการจดทะเบียนนะคะ เปลี่ยนป้ายให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ได้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมเส้นใหญ่ๆ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นไฟ LED ด้วย City Turbo นะคะ ปี 2020 ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ไมล์ 60,000 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ two-tone สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 20 ค่ะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับประตูโครเมียมนะคะ พร้อมกับระบบกุญแจ keyless ค่ะ ภายในนะคะ ใหม่ๆเลย มาพร้อมระบบ Engine Start นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกล้องถอยค่ะ แล้วก็ได้เป็น Air Auto ด้วยนะคะ ภายในจะได้เป็น two-tone นะคะ คอนโซลสีดำนะคะ two-tone สีขาวสวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลย มาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะ ทรงสปอร์ต เบาะใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยยัน รอยปากกาใดๆเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไข ไม่มีขยับเช่นกันนะคะ สีมาร์กจากโรงงานยังคงติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานค่ะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ลูกค้า เบาะหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราสปารถให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าสปารถQC รถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวได้ไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟท้าย LED แล้วก็ได้เป็นไฟทับทิมนะคะ มาพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานนะคะ แบบนี้เลย กระจกเดิมนะคะ โรงงานทุกบานค่ะ กระจกเดิมโรงงานทุกบานนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ รับประกันคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ราคา 510,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นนะคะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหลังนะคะ ลูกค้า หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ทั้งซ้ายและขวา หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ มีถาดรองสัมภาระมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในนะคะ มียางอะไหล่มาให้เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ครบเลย รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สีไข่สวยๆแบบนี้นะคะ รอยซีลเดิมโรงงาน รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ รอยซีลตรงนี้นะคะ ก็นิ่มๆเล็กเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ รอยซีลเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลย ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า หัวน็อตตามจุดต่างๆนะคะ 4 มาร์คจากโรงงานยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะ รับประกันเลยลูกค้าเอารถไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ หากพบเจอว่ารถมีชนหนักมาถึงโครงสร้างหรือมีตัดต่อมา ทางบริษัทเพชรยนต์ของเรารับซื้อคืน 100% เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหา Honda City นะคะ 1.0 SV Turbo นะคะ ปี 2020 สีดำอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ